สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่กำลังเข้ามาเบิ่งมาชมอยู่ทางช่องสอขี้กาของพวกเรา มาพบกับสอขี้กาในคลิปนี้ นี่ตอนนี้ก็อยู่กลางป่ากลางดงคือเก่า คนอยู่กับไร่กับสวน หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวนาปี ก็ยังบ่ทันได้สำเร็จหากันแล้วข้าวดอพี่น้อง ยังเข้างาน แต่ก็ อาศัยเวลาว่างๆเนาะรอถ่าข้าวสุก มื้อนี้นัด รถไถนัดรถไถเพิ่นไว้เพิ่นว่าสิมาแต่ว่าตอนนี้จนเที่ยงแล้วยังบ่เห็นมาอยู่พี่น้องเอ้ย สิถูกต้มซะละบ่เนาะ <laughs> หวังว่าเพิ่นก็สิบ่ต้มดอก คือสิยังบ่ฮอดเวลาเพิ่นมาบ่หรือว่าแนวใดเพิ่นก็อยู่ไกลอยู่ อ่ะนั่นใดกะ ไปเลาะๆเบิ่งขอบเขตที่เฮา ที่จะไถกะเกียมดินไว้ นี่และอันนี้ก็คือขอบเขตบริเวณที่จะไถ ปลูกไม้ปีนี้สิปลูกแต่เดือนสิบเอ็ด ปีแล้วนี่ปลูกไปเดือนหนึ่ง ถือว่าอยากช้าไปจังหน่อย สำหรับปีนี้สิปลูกปลูกลองเบิ่งเดือนสิบเอ็ดเบิ่งอีกว่าผลรายรับเพิ่นสิตอบแทนให้ได้ส่ำใด เอาละเนาะตอนนี้ก็แม่นว่าเพิ่นเดินทางมาฮอดสวนของเฮาแล้วนี่ หาก็ บุหัวเข้าไป หัวเด็กคนบ่ได้สองลักบุไปเลยว่าซั่น เอาผลงานสิเป็นจั่งใดติดตามรับชมขั้นตอนต่อไป ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิได้ไถแล้วแหละ บุกเบิกไปกะกำลังแนมเห็นแนมสอด ส่วนว่าปลาทางหลังนี่แม่น ปะไว้เพราะว่า เครื่องหมักถั่วเพิ่นปง เนาะปะไว้กินหมักถั่วซะก่อน ไว้ปีใหม่จังบุกเบิกใหม่ พุ่นเบิ่งดูหมักถั่วนั่นก็ได้เริ่มมากกันอยู่ พอได้อยู่เด้อปิดแต่ละเทื่อก็ได้เทื่อละสิบกว่าโล พอได้กินพอได้ป้อนตลาดอยู่ นี่ฮะก็ได้สองเทื่อปิด จงไว้ จงไว้กินหมกถั่วซะก่อน จะเป็นได้ปลดผ่าน บุกไปป่ามันก็ได้ หลังจากบุกไถมาได้เป็นหลายชั่วโมงเพราะว่ารถก็ขัดข้องแหน่ ก็เฮ็ดให้เวลาซักช้าไป เอาละเนาะมาฮอดนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อน ไว้ต่อกันอยู่ที่คลิปตอนปลูกตอนนี้โจะไว้ส่ำนี้ซะก่อน บ๊ายบายสบายดี